สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 แล้วครับ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องของ การคูณนะครับ สำหรับบทที่ 7 การคูณก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการคูณได้นะครับ แต่นักเรียนดูบนโต๊ะครูครับครูมีอะไรอยู่ครับเนี่ยกระดาษสติกเกอร์วงกลมนั่นเอง ครูมีอยู่ 5 แผ่นครับ เดี๋ยวคุณครูจะโชว์ให้นักเรียนดูนะครับ แผ่นแรกเป็นสติกเกอร์วงกลมสีเหลืองนั่นเอง นะครับมีอยู่ทั้งหมด 195 ดวง นะครับ แผ่นที่ 2 ก็เป็นสติกเกอร์วงกลมเป็นสีอะไรครับ สีชมพู ก็มี 195 ดวงเหมือนกันนะครับนักเรียน ไปดูแผ่นที่ 3 ต่อเลยครับแผ่นที่ 3 ก็จะเป็น สีเขียวแบบนี้เลยครับมีอยู่ทั้งหมด 195 ดวงเหมือนกัน แผ่นที่ 4 ของคุณครู ทายสิครับเป็นสีอะไร สีส้มเก่งมากเลยครับสีส้มนี้ก็มีอยู่ 195 ดวงเช่นเดียวกันครับนักเรียน แผ่นสุดท้ายของครูก็คือแผ่นสี ฟ้านั่นเองนะครับมีอยู่ 195 ดวงเช่นเดียวกันครับนักเรียน ครูมีกระดาษสติกเกอร์วงกลมอยู่ทั้งหมด 5 แผ่นนะครับสติกเกอร์วงกลมคุณครูจะเอาไปทำอะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับคุณครูจะเอาไปติดที่เสื้อนักเรียนเมื่อผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ ครูก็จะเอาสติกเกอร์วงกลมสีอะไรครับนักเรียน สีเหลืองเอาไปติดที่เสื้อนักเรียนนะครับหลังจากผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วและถ้าเป็นวันศุกร์ล่ะครับ คุณครูจะเอาสติกเกอร์วงกลมสีอะไรดีครับ วันศุกร์ก็ต้องเป็นสี ฟ้านั่นเองเก่งมากครับนักเรียน ครูมีกระดาษสติกเกอร์วงกลมอยู่ 5 แผ่น 5 สี สีก็เป็นสีตามวันเลยครับนักเรียนวันจันทร์ก็ต้องใช้สี เหลืองเก่งมากครับวันอังคารใช้สีอะไรครับสีชมพู วันพุธใช้สีเขียววันพฤหัสครูก็จะต้องใช้สีอะไรครับสีส้มและก็วันศุกร์ครูก็จะต้องใช้สีฟ้านั่นเองเก่งมากครับนักเรียน จากสถานการณ์นี้นะครับคุณครูมีกระดาษสติกเกอร์วงกลมอยู่ 5 แผ่น แต่ละแผ่นมีสติกเกอร์วงกลมอยู่ทั้งหมด 195 ดวง ครูจะมีสติกเกอร์วงกลมทั้งหมดกี่ดวงครับนักเรียน เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ จากสถานการณ์ที่นักเรียนเห็น ครูมีสติกเกอร์วงกลม 5 แผ่นแต่ละแผ่นมีสติกเกอร์วงกลม 195 ดวง ครูมีสติกเกอร์วงกลมทั้งหมดกี่ดวง จากโจทย์ปัญหานี้ครับนักเรียน โจทย์ถามอะไรครับ ใช่แล้วครับ โจทย์ถามว่าครูมีสติกเกอร์วงกลมทั้งหมดกี่ดวงนั่นเอง และโจทย์บอกอะไรมาให้ครับนักเรียน ใช่ครับ อย่างแรกเลย โจทย์บอกว่าครูมีกระดาษสติกเกอร์วงกลมอยู่ 5 แผ่นนะครับ โจทย์บอกอะไรมาอีกครับนักเรียน โจทย์บอกว่า กระดาษสติกเกอร์แต่ละแผ่นเนี่ยมีวงกลมอยู่ทั้งหมด 195 ดวงนั่นเอง อย่างนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน จำได้ไหมครับ กระดาษสติกเกอร์ 5 แผ่น แต่ละแผ่นมีสติกเกอร์วงกลม 195 ดวง โจทย์ต้องการให้หาว่ามีสติกเกอร์วงกลมทั้งหมดกี่ดวง อย่างแรกสุดเลย เราก็สามารถหาได้โดยนำ 195 มาบวกกันทั้งหมดกี่จำนวนครับ 5 จำนวนนั่นเอง 195 บวก 195 บวก 195 บวก 195 แล้วก็บวก 195 แต่เอ๊ะ เราเรียนเรื่องการคูณมาแล้ว เราใช้ความรู้เรื่องการคูณหาคำตอบได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ 195 บวกกัน 5 จำนวน เราก็สามารถหาได้จากการคูณนั่นเอง ก็คือนำ 5 คูณกับ 195 ครับ เก่งมากครับ สอดคล้องกับที่แก้วตาบอกเลยครับ แก้วตาบอกว่ายังไงครับ สติกเกอร์ 5 แผ่น แผ่นละ 195 ดวง หาจำนวนสติกเกอร์วงกลมทั้งหมดได้จาก 5 คูณ 195 5 เป็นจำนวนกี่หลักครับนักเรียน 1 หลัก 5 แสดงอะไรครับ 5 แสดงจำนวนกระดาษสติกเกอร์วงกลมที่คุณครูมีนั่นเอง แล้ว 195 ล่ะครับ 195 แสดงจำนวนอะไรครับ 195 แสดงจำนวนสติกเกอร์วงกลมในแต่ละแผ่นนั่นเองครับนักเรียนเก่งมากครับ 195 เป็นจำนวนกี่หลัก 3 หลัก เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลัก ยอดเยี่ยมครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่า เราจะแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการคูณนี้ได้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่น จากโจทย์ปัญหาการคูณ เรารู้แล้วว่าหาคำตอบได้จากการนำ5คูณกับ 195 เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 5 คูณ 195 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตามด้วยเขียนแสดงวิธีทำครับนักเรียน นำ ข้อมูลที่โจทย์ บอกมาให้มาเขียนให้เรียบร้อย มีสติกเกอร์วงกลม 5 แผ่น เขียนลงไปเลยครับ บรรทัดต่อมา ก็เขียนที่โจทย์บอกมาอีกอันนึงก็คือ แต่ละแผ่นมีสติกเกอร์วงกลม 195 ดวงครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถหาคำตอบได้ว่ามีสติกเกอร์วงกลมทั้งหมด 5 คูณ 195 นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลัก เราจะหาผลคูณได้อย่างไรครับ จำได้ไหมครับ คุณครูเคยสอนการหาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวน3หลักโดยวิธีการตั้งคูณเดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยครับนักเรียนว่า5คูณกับ195หาผลคูณได้อย่างไร ครูก็ถือโอกาสทบทวนการคูณโดยการตั้งคูณให้กับนักเรียนด้วยเลยนะครับจะเห็นว่า เรานำ195 เขียนไว้บรรทัดบน ตามด้วยเครื่องหมายคูณ อย่างนี้นะครับ5คูณ195เราก็คูณทีละหลักใช่ไหมครับ5คูณ5หน่วย5คูณ5ได้25ดังนั้น5คูณ5หน่วยได้25หน่วย25หน่วยก็คือ20กับ5หน่วยจึงเขียน5ที่หลักหน่วยทด20ไปที่หลัก10แบบนี้ครับนักเรียน ต่อไป นำ5คูณกับ90 5คูณ9ได้45ท่องสูตรคูณกันได้ใช่ไหมครับดังนั้น5คูณ90ได้45 10รวมกับที่ทดมาอีก20เป็น47 10 47 10ก็คือ400กับ70ดังนั้นเราจึงเขียน7ที่หลัก10แล้วก็ทด400ไปที่หลักร้อยแบบนี้ครับนักเรียน ต่อไปทำยังไงต่อครับ นำ5ไปคูณกับ100ถูกไหมครับ5คูณ1ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนได้5ดังนั้น5คูณ100ได้500รวมกับที่ทดมาอีก400เป็น900ดังนั้น5คูณ195จึงเท่ากับ975ถูกไหมครับสรุปได้ว่า ครูมีสติกเกอร์วงกลมทั้งหมด975ดวงนั่นเองเก่งมากครับนักเรียน แต่ที่สำคัญที่สุดคือยังไงครับนักเรียนหลังจากที่เราได้คำตอบแล้วอย่าเพิ่งดีใจนะครับเราควรจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบดูว่า975เนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือเปล่าทำอย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้ว ลองนำ5คูณกับ200ดูครับ5คูณ200ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน5คูณ200เท่ากับ 1,000 หาคำตอบได้ใช่ไหมครับ แต่195น้อยกว่า200ถูกไหมครับ195ที่คูณกับ5เนี่ยน้อยกว่า200ดังนั้น5คูณ195ควรจะน้อยกว่า 1,000 นั่นเอง แล้ว975ของเราเป็นอย่างไรครับน้อยกว่า 1,000 ดังนั้นคำตอบของเราจึงสมเหตุสมผลแล้วครับนักเรียนเก่งมากเลยครับ นี่คือตัวอย่างของการแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการคูณครับนักเรียน เราไปดูตัวอย่างถัดไปเลยครับ ตัวอย่างนี้เลยครับครูจัดนักเรียนนั่งในห้องประชุมเป็นแถว นักเรียนเคย เข้าไปในห้องประชุมไหมครับแล้วก็คุณครูให้นั่งเป็นแถวนะครับเพื่อเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย โจทย์ปัญหาการคูณข้อนี้บอกว่าครูจัดนักเรียนนั่งในห้องประชุมเป็นแถวแถวละ55คน จัดได้25แถว มีนักเรียนนั่งในห้องประชุมทั้งหมดกี่คน โจทย์ปัญหานี้โจทย์ถามอะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับโจทย์ถามว่ามีนักเรียนนั่งในห้องประชุมทั้งหมดกี่คน แล้วโจทย์บอกอะไรมาให้ครับ อย่างแรกเลยโจทย์บอกว่า ครูจัดนักเรียนนั่งในห้องประชุมเป็นแถว แถวละ55คนนักเรียนนึกภาพตามนะนั่งเป็นแถวแถวละ55คน แล้วครูจัดได้กี่แถวครับจัดได้25แถว เราจะมีวิธีการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้อย่างไรครับนักเรียน นะครับนักเรียนดูภาพก่อนนี่ไงครับ โอ้นักเรียนนั่งเป็นแถวดูท่าทางจะมีนักเรียนเยอะเลยนะครับเวทีอยู่ด้านหน้า นักเรียนนั่งเป็นแถวแบบนี้ครับ จัดได้กี่แถวครับ25แถวแต่ละแถวนั่งได้55คนแบบนี้ครับ โอ้ถ้านักเรียนจะหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดนักเรียนต้องทำยังไงครับนำจำนวนนักเรียนในแต่ละแถวมาบวกกันแถวที่1 55แถวที่2อีก55 55บวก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 ไปเรื่อยๆจนครบ25แถว นะครับ อย่างนี้เราใช้ความรู้เรื่องการคูณดีไหมครับใช่แล้วก็สามารถหาคำตอบได้จากการคูณแบบนี้ครับนักเรียน นักเรียนนั่ง25แถวแถวละ55คนหาคำตอบได้จาก25คูณ55ต้นกล้าตอบให้พวกเราแล้วนะครับเก่งมากครับต้นกล้า ต่อไป เราไปดูวิธีการแสดง การหาคำตอบของโจทย์ปัญหานี้ครับนักเรียน ทำอย่างไรครับจำได้ไหม ใช่แล้วครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เขียนได้เป็น25คูณ55เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตามด้วยเขียนแสดงวิธีทำนำข้อมูลที่โจทย์ ให้มาเขียนตามลำดับแบบนี้ครับจัดนักเรียนนั่งเป็นแถวแถวละ55คนบรรทัดต่อมา จัดได้25แถวถูกไหมครับเราก็สามารถหาคำตอบได้ว่ามีนักเรียนทั้งหมด25คูณ55 25เป็นจำนวน2หลัก55ก็เป็นจำนวน2หลักนักเรียนเรียนมาแล้วใช่ไหมครับวิธีการหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยวิธีการตั้งคูณทำได้แบบนี้เลยครับ ครูขออนุญาต ไม่แสดงวิธีการหาผลคูณโดยการตั้งคูณ นะครับให้นักเรียนดูนะครับถือว่านักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้ว นะครับครูหาผลคูณได้เท่าไหร่เอ่ย 1,375 คุณครูคิดว่านักเรียนก็น่าจะต้องหาผลคูณได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นมีนักเรียนทั้งหมด 1,375 คน ถูกต้องไหมครับ นักเรียนโรงเรียนนี้มีจำนวนนักเรียนเยอะเลยนะครับแสดงว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับนักเรียนเราก็สามารถตอบได้แล้วว่ามีนักเรียนนั่งในห้องประชุมทั้งหมด 1,375 คนนั่นเอง ทำยังไงต่อครับนักเรียน เก่งมากครับ เราก็ต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบก่อนทำยังไงครับนักเรียน แน่นอนนะครับครูก็นำ20 คูณกับ 50 20 น้อยกว่า 25 50 ก็น้อยกว่า 55 ครูนำจำนวนเต็ม 10 2 จำนวนมาคูณกัน 20 คูณ 50 ได้ 1,000 ดังนั้น 25 คูณ 55 25 ก็มากกว่า 20 55 ก็มากกว่า 50 เพราะฉะนั้น 25 คูณ 55 ผลคูณที่ได้ควรจะมากกว่า 1,000 ถูกต้องไหมครับและ 1,375 ของเรามากกว่าหรือน้อยกว่า 1,000 ครับนักเรียน ใช่แล้วครับมากกว่าดังนั้นคำตอบที่เราหาได้จึงสมเหตุสมผลนั่นเองเก่งมากครับนักเรียน ข้อนี้ครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนเนี่ยได้ ทดลองทำด้วยตนเองก่อนนะครับโจทย์ว่ายังไงครับนักเรียนมาอ่านพร้อมกันครับ ชาวสวนปลูกดาวเรือง35แถว แถวละ85ต้น ชาวสวนปลูกดาวเรืองทั้งหมดกี่ต้น แบบฝึกข้อนี้ โจทย์เขียนโจทย์ถามมาให้แล้วเรียบร้อยครับนักเรียนโจทย์กำหนดโจทย์ถามมาให้แล้วใจดีเขียนมาให้ว่าโจทย์ถามว่าชาวสวนปลูกดาวเรืองทั้งหมดกี่ต้น และแบบฝึกข้อนี้ ใจดี เขียนโจทย์บอกมาให้แล้วเรียบร้อยโจทย์บอกว่าอะไรครับชาวสวนปลูกดาวเรือง35แถว และบอกอะไรอีกครับแถวละ85ต้น โจทย์ถามโจทย์บอก แบบฝึกเขียนมาให้แล้วเรียบร้อย ที่เหลือคือการเขียนแสดงวิธีทำ นักเรียนต้องทำเองนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนได้ฝึกทำสักแป๊บหนึ่งโดยการที่นักเรียนหยุดคลิปนี้ไว้ชั่วคราวก่อนครับ เมื่อนักเรียนเขียนแสดงวิธีทำเสร็จแล้วก็มากดปุ่มเล่นต่อเพื่อจะมาดูเฉลยว่าของนักเรียนกับของคุณครูคำตอบตรงกันหรือเปล่าอย่าลืมนะครับนักเรียน ได้คำตอบแล้วตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วยครับ เริ่มเลยครับนักเรียน ครับคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการคูณเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับว่าของนักเรียนกับของคุณครู เหมือนกันหรือเปล่า ก็เริ่มจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ชาวสวนปลูกดาวเรือง 35 แถว แถวละ 85 ต้น เราสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ได้จากการคูณนั่นเอง นำ 35 คูณกับ 85 เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 35 คูณ 85 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เหมือนของคุณครูไหมครับ เก่งมากครับ เขียนได้แบบเดียวกับของคุณครูเลย เราไปเขียนแสดงวิธีทำกันเลยครับ นำสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนเป็นทีละบรรทัดแบบนี้ครับนักเรียน บรรทัดแรก ชาวสวนปลูกดาวเรือง 35 แถว บรรทัดต่อมา ชาวสวนปลูกดาวเรืองแถวละ 85 ต้น ถูกไหมครับ ก็เขียนได้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถหาคำตอบได้ว่า ชาวสวนปลูกดาวเรืองทั้งหมด 35 คูณ 85 35 เป็นจำนวน 2 หลัก 85 ก็เป็นจำนวน 2 หลัก คุณครูได้สอนวิธีการหาผลคูณของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักมาแล้วนะครับนักเรียน ได้ผลคูณเท่าไหร่ครับ ได้ผลคูณเท่ากับ 2,975 เหมือนของคุณครูไหมครับ เราสามารถเขียนแสดงการตั้งคูณได้แบบนี้นะครับ คุณครูจะไม่แสดงวิธีการหาผลคูณให้นักเรียนดูนะครับ แต่หวังว่านักเรียนน่าจะหาผลคูณได้ตรงกับของคุณครูนะครับ 2,975 ดังนั้น 35 คูณ 85 เท่ากับ 2,975 สรุปว่าชาวสวนปลูกดาวเรืองทั้งหมดกี่ต้นครับ ใช่แล้วครับ ปลูกดาวเรืองทั้งหมด 2,975 ต้น ก่อนที่จะสรุปคำตอบนะครับ ก่อนที่จะปิดแบบฝึกหัดอันนี้นักเรียนควรจะต้องทำอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบเพื่อให้แน่ใจว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยน่าจะถูกต้องทำอย่างไรครับนักเรียน ของคุณครูทำแบบนี้ครับ ของนักเรียนอาจจะต่างจากของคุณครูได้นะครับ คุณครูทำอย่างไรเอ่ย ครูสังเกตว่า 35 คูณ 85 นะครับ ครูก็นำจำนวนเต็ม 10 คือ 30 คูณกับ 80 30 นะครับ น้อยกว่า 35 80 น้อยกว่า 85 และ 30 คูณกับ 80 ได้เท่ากับ 2,400 นะครับ นักเรียนเรียนเรื่องการคูณจำนวนเต็ม 10 กับเต็ม 10 มาแล้วนะครับ ได้เท่ากับ 2,400 เนื่องจาก 35 กับ 85 35 มากกว่า 30 85 มากกว่า 80 ดังนั้นผลคูณของ 35 คูณ 85 ควรจะมากกว่า 2,400 ถูกไหมครับ 35 คูณ 85 ควรจะมากกว่า 2,400 แล้ว 1,975 มากกว่าหรือน้อยกว่า 2,400 ครับ มากกว่า แสดงว่าคำตอบของเราจึงสมเหตุสมผลแล้วครับนักเรียนเก่งมากครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน โจทย์ปัญหาการคูณ และการแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการคูณ ยากไหมครับ ไม่ยากเลยครับนักเรียนทำอย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหาก่อนนะครับ ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกอะไรมาให้บ้างนะครับ เสร็จแล้วก็วางแผนแก้ปัญหา ดูว่าโจทย์ปัญหานั้นเราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะครับ เสร็จแล้วก็ดำเนินการหาคำตอบ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญเมื่อได้คำตอบแล้ว ก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยครับ สุดท้ายนี้นักเรียนอย่าลืมนะครับทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ จะได้เก่งคณิตศาสตร์กันทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ